พ้วงเล้งเกี่ยม ตอนเผชิญอสูรดิน กี้วิกางสะท้านใจเล็กน้อยตวาถามว่าเป็นผู้ใดหรือเพิ่งขาดคำหลังต้นไม้ที่อยู่ห่าง10 วาปรากฏเงาร่างสูงโปร่งสายหนึ่งหมุนคว้างออกมา ผู้มาสวมใส่ชุดดำหลวมกว้างใบหน้าคลุมผ้าดำปกปิดรูปโฉมเผยเห็นแต่ดวงตาเจิดจ้าวาวับดุจสายฟ้า ผู้คลุมหน้าชุดดำไม่ได้ขยับไหล่งอเข่าก็พลิ้ววาบถึงเบื้องหน้ากี้กังห่างประมาณวาเศษ กี้กังกล่าวเสียงทุ้มหนักท่านเป็นใครมีคำแนะนำใดสั่งสอนหรือ มิต้องถามไถ่ว่าเล่าหูเป็นใครที่นี้ไม่มีเรื่องของเด็กน้อยเจ้าให้ล่าถอยไปด้านข้างท่านมีจิตเจตนาใดหรือ ผู้คุมหน้าชุดดำกล่าวเสียงเย็นชาเล่าหูคิดร่างเด็กทั้งสองไว้ใช้เป็นประโยชน์เล็กน้อย ใช้เป็นประโยชน์ใดหรือนี่เป็นเรื่องของเล่าหูเจ้าไม่ต้องถามไถ่ กี้กลางเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า ท่านหากรั้งคนทั้งสองพึงรับการอนุญาตจากข้าพเจ้าก่อน เล่าหูเมื่อตกลงใจเช่นนี้เจ้าอนุญาตหรือไม่ก็เป็นเฉกเช่นกัน ฟังจากถ้อยร้อยวาจาท่านมิทราบถือดีในสิ่งใดหรือผู้คุมหน้าชุดดำกล่าวเสียงเย็นเยียบถือดีในฝีมือ เช่นนี้เป็นว่าพลังฝีมือท่านคงสูงเยี่ยมยิ่ง เด็กน้อยคิดใคร่ทดสอบหรือไร ข้าเจ้าคิดใคร่รับทราบวิชาฝีมือของท่านจริง ผู้คุมหน้าชุดดำพอฟังมันเป็นเสียงหัวเราะเคี้ยกๆออกมา เสียงหัวเราะแหลมเล็กระคายสดคล้ายเข็มแหลมทิ่มแทงทำร้ายจิตใจม่อยงงี้ห่วม งี้หุยถึงกับยกมืออุดหูสีหน้ากี้กลางคมเป็นปกติแต่รอบเกรงลมปราณขึ้นป้องกันผู้คุมหน้าชุดดำพันลงมือประทุษร้ายเด็กทั้งสอง ผู้คุมหน้าชุดดำตาสายประกายเจิดจ้าดุจสายฟ้าก็ไม่มองกี้กลางกล่าวเสียงเย็นชาเราหูอารวาสในยุทธจักรเป็นเวลาหลายสิบปีเจ้าอายุเพียงนี้กลับกล้าท้าทายประลองกับเล่าหู ท่านแม้อายุสูงวัยกว่าข้าเจ้าหลายสิบปีแต่วิชาฝีมือไม่แน่นักว่าจะเหนือล้ำกว่าข้าเจ้าผู้คุมหน้าชุดดำตวาดอย่างขุ่นแค้นเด็กน้อยเรียกว่าอะไรหรือข้าเจ้าเทพกระบี่เสื้อขาวเทพกระบี่เสื้อขาวหรือฉายานี้กลับไม่เคยได้ยินมาเจ้ามีความสัมพันธ์ใดกับเด็กทั้งสองหรือ นับว่าเป็นสายกัน เจ้ารู้จักเอี้ยเอี้ยพวกมันหรือไม่ กี้วิกางกล่าว เอี้ยเอี้ยสายน้อยทั้งสองคือจอมแพทย์มือวิเศษแต่ข้าเจ้ายังไม่เคยพบพานมาก่อน อย่างนั้นเจ้าจะไหนสอดมือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเล่าหูหรือ เรื่องเพราะข้าพเจ้ารับปากสายน้อยทั้งสองว่าจะนำพาพวกมันสู่ดินแดนกลางหนำ ผู้คุมได้เงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวเด็กน้อยทราบหรือไม่ว่าเล่าหูเป็นใคร หากแม้ท่านไม่บ่งบอกข้าพเจ้าก็มิคิดใคร่ทราบ บัดนี้เล่าหูเปลี่ยนความตั้งใจยินยอมบอกต่อเจ้าแล้ว อย่างนั้นข้าพเจ้าขอเรียนถาม เล่าหูหนึ่งในสองเทียนตีสังซัว สองอสูรฟ้าดินฉายาตีซัวอสูรดินเสียซี่จิว กี้กลางกล่าวเฉยชาที่แท้เป็นอสูรดินผู้อาวุโสเสียคารวะแล้ว สองอสูรฟ้าดินจัดอยู่ในทำเนียบจับใต้หงยิน10จอมทมิฬ แห่งบูลิมเมื่อ30 ปีก่อนเพียงแต่10 กว่าปีมานี้อสูรดินน้อยครั้งจะท่องเที่ยวในยุทธจักรแต่ชนชาวบูลิมพอรับทราบนามยังหวาดหวั่นขวัญเสีย ในความเข้าใจของอสูรดินกิ้วกางพอรับทราบฉายามันย่อมต้องแตกตื่นจนหน้าเปลี่ยนสีมิคาดการกลับเหนือความคาดหมายกิ้วกางยังสงบเฉยชาดังเดิมคล้ายไม่เคยได้ยินชื่อฉายามาก่อนก็มิปาน อสูรดินแค่หัวเราะกล่าวว่าหากเป็นเมื่อ20 ปีก่อนเด็กน้อยเจ้าแสดงท่าทีเช่นนี้ต้องจบสิ้นชีวิตภายใต้เงื้อมือเล่าหูแต่แรกแล้ว กี้กลางกลางปลอดโปร่งเยือกเย็น เช่นนี้เป็นว่านิสัยใจคอผู้โสแปลเปลี่ยนกลับกลายจากเดิมหรือ นั่นกลับไม่แน่นะเพียงแต่เราเห็นเด็กน้อยมีบุคลิกเลิศล้ำส่วนสัตว์ปฏิภาณโดดเด่นจึงไม่คิดลงมืออย่างนั้นขอขอบคุณผู้โส อสูรดินหันเหหัวเรือว่า เจ้าทราบหรือไม่ว่าเราหูคิดร่างเด็กทั้งสองไว้เพื่อประโยชน์อันใด ท่านมิบ่งบอกเขาเจ้าไหนเลยทราบได้ธิดารักของเราบังเอิญถูกสัตว์พิษทำร้ายพิษร้ายแทรกซึมเข้าอวัยวะภายในเป็นพิษร้ายใดหรือเป็นกิมซัวจั่ว อสรพิษใหญ่ทอง กี้วิกาหวนนึกถึงภาพพยาบาลในคัมภีร์ร้ายอักขระจารึกความชั่วร้ายของอสรพิษใหญ่ทองเช่นกันจึงกล่าว อสรพิษใหญ่ทองมีพิษร้ายแรงสุดยอดผู้คนหากถูกขบกัดใส่เขี้ยวหนึ่งต้องเสียชีวิตในอึดใจเดียวดีที่เราพกยาขจัดพิษติดตัวสามารถสะกดพิษร้ายไม่ให้กำเริบชั่วคราว ยืดชีวิตสืบไปอีก10 วัน คิวิกางฉุกใจคิดกล่าวว่าดังนั้นท่านคิดร่างสายน้อยทั้งสองนี้ไว้เพื่อยึดเป็นตัวประกันคุกคามให้จอมแพทย์มือวิเศษผู้โสขจัดพิษแก่ธิดาท่านใช่หรือไม่ เราหูเพียงคิดขอรับยาขจัดพิษที่จอมแพทย์มือวิเศษปรุงขึ้นเป็นพิเศษเม็ดหนึ่งเท่านั้น เด็กหญิงมอยงยีหุยที่ยืนหยัดด้านหลังกิ้วกล่าวเพิ่นเชิญปากน้อยๆกล่าวว่าปีศาจเฒ่ากำลังเพ้อฝันไป อสูรดินโทสะประดังตวาดว่าเอียเท้าน้อยคิดหาที่ตายหรือพางร้างฝ่ามือขึ้นไม้กราดฟาดออก กี้ยุยกลางรีบสาวเท้าก้าวขวางบดบังอยู่เบื้องหน้าหมอยงยีหุยปากกล่าวว่า ผู้โส มิคาดหมอยงยีหุยกลับบิดกายวูบยืนประจานกับอสูรดินยกมือน้อยๆเท้าเอวย่นจมูกร่ำร้องโดยไม่หวั่นไหว ท่านลงมือเถอะหากฟาดข้าเจ้าจนตายก็อย่าคิดหมายได้รับการขจัดพิษจากเอี้ยเอี้ยข้าเจ้าธิดาสุดวิเศษของท่านต้องตายแน่นอนอสูรดินพอฟังต้องลดฝ่ามือลงแนบกาย ไม่กล้าจู่โจมลงมือกล่าวว่า เราเพียงคิดควบคุมตัวพวกเจ้าทั้งสองไว้ชั่วคราว รอจนจอมแพทย์มือวิเศษมอบยาขจัดพิษมาก็ปลดปล่อยพวกเจ้าเป็นอิสระมิคิดทำร้ายพวกเจ้า ที่แท้อสูรดินครานี้ต้องการช่วยชีวิตธิดารัก จึงดำเนินแผนเช่นนี้ เพื่อไม่ให้คนภายนอกล่วงรู้โฉมหน้าแท้จริงมัน ดังนั้นคลุมหน้าปกปิดรูปโฉม กิ้วกางกล่าวเสียงทุ้มหนัก ผู้โสกระทำไปเพราะต้องการช่วยเหลือธิดานับเป็นความผูกพันทางสายเลือดอันลึกล้ำ แต่ไม่บังควรดำเนินวิธีข่มขู่กรรโชกเช่นนี้ หมายความว่าเจ้ามิยินยอมมอบเด็กทั้งสองแก่เร่าหูหรือ ถูกต้องเจ้าคิดคุกคามให้เร่าหูลงมือหรือ ผู้โสหากต้องการลงมือข้าเจ้ายินดีน้อมสนอง อสูรดินแค่หัวเราะกล่าวว่าเด็กน้อยแม้งามประกายมิชิดแสดงว่าเรียนรู้ยอดวิชาแต่เราหูเชื่อมั่นว่าสามารถเอาชัยเจ้าภายใน30กระบวนท่า หากแม้เขาเจ้าพ่ายแพ้ย่อมไม่มีวาจาจะกล่าวแต่หากโชคช่วยได้ใช้เล่า แล้วแต่เจ้าจะจัดการกี้กลางเน้นเสียงว่าท่านต้องรับฟังคำสั่งข้าเจ้าเป็นเวลา3 ปีเป็นไร ตกลงตามนี้อย่างนั้นลงมือเถอะอสูรดินกล่าวเสียงทุ้มหนักขอร่วงเกิน ขาดคำศึกปราดถึงเบื้องหน้ากี้กลางดุจวิญญาณพูดพราย กราดฟาดฝ่ามือขวาใส่ทรวงอกพร้อมกับประกบนิ้วชี้นิ้วกลางข้างซ้ายดุจปลายทวนสกัดใส่จุดโคยแจบริเวณไหล่ขวากี้กัง มันไม่เสียทีที่จัดอยู่ในทำเนียบ10จอมทมิฬ กระบวนท่าไม่เพียงรวดเร็วว่องไวดุจสายฟ้าทั้งอย่างพลิกแพลงพิสดารสุดอย่างคาดแฝงกระแสพลังเข้มแข็งสุดอย่างคาด กี้กังไม่กล้าจะล่าเลินเล่อเบี่ยงร่างท่อนบนเล็กน้อยพุ่งฝ่ามือทั้งสองออกใช้วิชาคว้าจับตะปบใส่ชีพจรข้อมือฝ่ายตรงข้าม กระบวนท่านี้ใช้ออกเป็นวิชาคว้าจับที่จารึกในคัมภีร์ไร้อักขระท่วงท่าสภาวะจึงพลิกแผงยอกย้อนหลุดพ้นจากมรรคาวิชาบูอย่างสิ้นเชิง อสูรดินสะท้านใจเล็กน้อยแปรเปลี่ยนกระบวนท่าติดต่อกันหลายครั้งขาจึงสลัดหลุดจากวิชาคว้าจับของกี้วิกัง ได้ยินกี้วิกังกล่าวว่าลองรับกระบวนท่าข้าเจ้าดูบ้าง ในเสียงว่ากล่าวไขว้สลับสองมือกลาดฟาดออกรวมจู่โจมอย่างเร่งร้อน กี้วิกังเห็นฝ่ายตรงข้ามไม่ชักอาวุธจึงไม่ใช้กระบี่พ้วงเล้งเกี่ยมเช่นกันทุ่มเทกระบวนท่าฝ่ามือในคัมภีร์ไร้อักขระออก ท่ามกลางเงาฝ่ามือแน่นขนาดซับซ้อนแฝงพลังดัชนีเข้มแข็งแกร่งกร้าวจู่โจมใส่ตำแหน่งแง่มุมที่คาดคิดไม่ถึงมาก่อน ยากระวางป้องกันได้อสูรดินก็ข่มสติสำรวมสมาธิต้านทานรับมืออย่างระมัดระวังหลบเลี่ยงตีโต้อย่างสุดเรี่ยวแรงคิดหมายชิงเป็นฝ่ายลุกไล่ การประมือครานี้ความพลิกแพลงพิสดารของกระบวนท่าชวนให้ผู้คนตาละลานพร่าพลาย ทั้งสองฝ่ายสัมผัสผู้ก็พลาจากกันเปลี่ยนแปลงกระบวนท่าโหมหา มอยงงีห่วมงีหุยสองพี่น้องยืนหยัดอยู่ห่าง3 วาเบิงตากลมโตดำขลับทั้งสี่จ้องจับมายังวงต่อสู้อย่างจดจ่อ มันสองแม้เป็นทายาทยอดฝีมือบูลิมจะอย่างไรอายุยังยาวเพียงเห็นเงาร่างกี้วิกางกับอสูรดินไหววูบวาบไปมาไม่อาจจำแนกกระบวนท่ากันและการชัดตา ความสูงล้ำด้านพลังฝีมือของกี้วิกางสร้างความตื่นเต้นหลิงโลกแก่สองพี่น้องยิ่งดวงใจน้อยๆของทั้งสองบังเกิดความเชื่อมั่นอย่างเด็ดเดี่ยวว่ากี้กกต้องประสบชัยแน่นอน กี้กางและอสูรดินล้วนอาศัยความรวดเร็วสยบความว่องไวชั่วพริบตาปรามือกัน20กระบวนท่า อสูรดินแม้ทุ่มเทยอดวิชาใช้ออกยังสุดเรี่ยวแรงแต่ยังตกเป็นรองถูกรุกไล่เป็นพลวัน มันยิ่งห่างหานยิ่งตระหนกเพิ่งสำนึกทราบว่าระดับฝีมือของกี้กางสูงล้ำกว่าที่มันประเมินไว้มากมายนัก พลันแว่วเสียงกี้กางตวาดเบาๆอยู่ ขาดคำกลาดฟาดฝ่ามือลงยังไหลซ้ายฝ่ายตรงข้าม อสูรดินไม่ทันมีความคิดหลบเลี่ยงฝ่ามือกี้กางก็ประทับลงบนไหล่ซ้ายมันอย่างถนัดถนี กี้กางเพียงคิดโค่นฝ่ายตรงข้ามพ่ายแพ้ไม่มีเจตนาทำร้ายฝ่ามือกรานี้หาได้แผ่พุ่งพลังออก แต่ยังกระแทกอสูรดินส่วนเสถอยไม่ก้าวใหญ่ อสูรดินปล่อยมือลงแนบกายกล่าวว่าเสียวฮีพลังฝีมือสูงเยี่ยมเราหูไม่ใช่คู่มือเปรียบติดยินยอมรับการพ่ายแพ้ ขณะว่ากล่าวจิตใจเปี่ยมความตื่นเต้นตระหนกทั้งนับถือเลื่อมใส ยุทธจักรปรากฏยอดฝีมืออายุยาวเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใด มันกลับไม่ทราบมาก่อน กี้คางกล่าวว่าท่านแม้ประลองพ่ายแพ้แต่ข้าเจ้ายังจะบ่งบอกวิธีการขจัดพิษของอสรพิษใยทองให้ทราบ อสูรดินรู้สึกเหนือความคาดหมายโพล่งว่าเสียวเฮียบโล่งรู้วิธีขจัดพิษของอสรพิษใยทองด้วยหรือ ที่แท้คัมภีร์ไร้อักขระภาคพยาบาลนอกจากจารึกสัตว์พิษและพิษร้ายต่างๆยังอธิบายวิธีการรักษาพยาบาลไว้ยามนั้นกี้กังกล่าวว่าท่านใช้เปลือกตะภาพพันปี5 หุนยอดสม1ต้นใบไม้เสียงเล้ง5ใบผสมผสานกันก็สามารถขจัดพิษร้ายทั้งกลุยลมปราณเพิ่มพลังการฝึกปรือ อสูรดินปิติลิงโลดยิ่งกลางพุ่งพลาดขอพระคุณที่ชี้แจงแนะนำนั่นกลับไม่ต้องท่านหวนกลับไปช่วยเหลือธิดาท่านเถอะ อสูรดินรับคำหันกายโลดแล่นจากไป วันรุ่งขึ้นกี้กางซื้อหาม้าพ่วงผีจากเมืองเน่ส่วน2ตัวให้ม่อยงงี้ห่วมงี้หุยโดยสารแทนเร่งรุดด้วยฝีเท้าตัวหนึ่ง ตามรายทางมอยงงี้หุยแม้กรอบกลิ้งซุกซนแต่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาทั้งมีปากคออ่อนหวานพร่ำเรียกกี้กอกอไม่ขาดปาก เพิ่มความรักเอ็นดูแก่กี้ไว้กลางขึ้น วันนี้ประมาณยามเที่ยงบรรลุถึงเมืองเก่งมึงเห็นข้างทางหลวงมีเหลาสุรานามจุยเสียกือร้านหนึ่งกี้กลางและพวกจึงรั้งบังเหียนลงจากหลังม้า ภายในเหลาปรากฏผู้รับใช้คนหนึ่งดาหน้าออกมากล่าวว่ากงจื้อเป็นสายของเฮียเล่าเอี้ยจื้อนายผู้เฒ่าแส่เฮียกระมัง กี้กลางงงวันวูบกระดาษจะกล่าวคำมิใช่กลับเห็นผู้รับใช้คนหนึ่งก้าวปราดปราดออกมาตำหนิว่า เตียซาเฮียเล่าเอี้ยจื้อกำชับว่าวันนี้มิว่าเป็นพ่อค้าวานิชชนชาวบูริมใด ขอเพียงหยุดมาที่ร้านเราล้วนได้รับการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี พลางส่งบันเหียนม้าทั้งสองตัวแกเตียสาน้อมกายชักชวนว่ากงชื่อเชิญ กี้กลางล่องสงสัยใจมิทราบเป็นเรื่องราวใดความจริงคิดถามไถ่แต่แล้วกล้ำกลืนไว้โผศีรษะรับชักนำหม้อยงยี่ห้วมยี่หุยเข้าร้าน สายตายามกวาดมองเห็นชุมนุมด้วยแขกเรือ 20-30 คนขมับหนุ่มสูงเด่นประกายตาเจิดจ้าวาววับมองปราดเดี่ยวก็ทราบว่าเป็นชนชั้นยอดฝีมือ จามนั้นเลือกโต๊ะว่างตัวหนึ่งสุดนั่งลงผู้รับใช้ก็ลำเลียงสุราอาหารมากี้กางเงี่ยหูสดับฟังได้ยินชั้นบนของเหลาบังเกิดซุ้มเสียงดังสับสนแสดงว่าชุมนุมผู้คนไม่น้อยเช่นกัน กี้กางจึงกำชับเบาๆ ห่วมตีหุยม้วยรอสักครู่ที่นี้หากเกิดเรื่องใดพวกท่านเพียงชมดูอยู่ด้านข้างอย่าได้ก่อกวนหาเรื่องทราบหรือไม่ ทั้งสองพี่น้องแม้อายุยังเยาว์แต่เฉลียวฉลาดหลักแหลมดูออกว่าสถานการณ์ผิดท่าไปพอฟังกี้ยุยกางกำชับกำชาหม้อยงยี่หุยรีบผมศีรษะกล่าวเบาๆทราบแล้ว กี้ยุยกางจึงชักชวนสองพี่น้องดื่มกินปานได้ยินโต๊ะข้างเคียงมันเกิดซุ้มเสียงเด่งดังว่า นายหุ้นเกียมแขะจอมกระบี่ฮารุโหดเป็นยอดฝีมือแห่งยุคศิษย์ระดับ5ของมัน ตุยหุ้นบอเซียนปีศาจล่าชีวัน ฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิตผู้กล้าหาญแซ่เฮียจะสาสางเรื่องนี้อย่างไรหรือ คิวิกางเบือหน้ามองเห็นผู้กล่าววาจาเป็นชายชราหน้าสี่เหลี่ยมอายุประมาณ50 ปีผู้หนึ่ง ปรากฏชายฉลาดหน้าเหลืองซีด อีกผู้หนึ่งกล่าวเสริมขึ้น ศิษย์ในสังกัดจอมกระบี่คลาโหด ล้วนมีพลังฝีมือยอดเยี่ยมยากทอแย่ฟังว่าพวกมันได้รับคำสั่งจอมกระบี่ฮาโหดเพราะสร้างอิทธิพลในละแวกถิ่นนี้เกลี้ยกล่อมยอดฝีมือจำนวนไม่น้อยเข้าร่วมสังกัดครานี้คุกคามรังควานผู้กล้าหาญ แซ่เฮียผู้กล้าหาญแซ่เฮียหากไม่ยินยอมรับฟังคำสั่งฝ่ายตรงข้าม คงต้องถูกประหารทำลายล้าง บุรุษกลางคนเขารกคืมผู้หนึ่งสอดคำขึ้นตีเฮียออกจะเสริมความพึ่งหารผู้คนอื่นตอนปณิธานของตัวเองฟังว่าผู้กล้าหาญแซ่เฮียยอมหักไม่ยอมงอผนึกกำลังกับบ้วนเอี้ยจึงจู้หัวหน้าหมู่บ้านไพศาลและประมุข18ค่ายทะเลสาบทุงเทงฉายาเมาไฮซิ่งเล้งมังกรพิโรธตราเตรียมต้านทานรับมือฝ่ายตรงข้าม กี้กลางรับฟังถึงตอนนี้เริ่มกำหนดเหตุการณ์ได้อย่างเรือนลางคำนึงขึ้น ผู้กล้าหาญแซ่เฮียที่ว่าคงเป็นยอดฝีมือทรงอำนาจในละแวกนี้เพียงไม่ทราบจอมกระบี่ฮาโหดเป็นบุคคลชนชั้นใด แผ่อิทธิพลมายังละแวกแถบถิ่นนี้ด้วยจุดประสงค์ใดหรือ พันเห็นประตูเหลาปรากฏเงาคนถลันวูบวาบบุคคลสามคนเร่งรุดมาถึง ผู้คนที่กึ่งกลางเป็นชายชราร่างสูงใหญ่เข้าหน้าเหี้ยมหันอายุประมาณ60ผู้หนึ่ง คนทางขวาเป็นชายชราเครายาวอายุ50เศษคนทางซ้ายเป็นบุรุษกลางคน ตาเจิดจ้าวาววับด้านหลังคนทั้งสามตามติดด้วยผู้คนสะพายอาวุธครบครัน 7-8 คนมองปราดเดียวก็ดูออกว่ามีพลังฝีมือไม่ใช่ชั่วชนชาวผู้ลิ้มภายในเหลาพอพบเห็นผู้มาชัดตาพากันโห่ร้องว่าเฮียใต้เฮียผู้กล้าหาญแซ่เฮียมาแล้ว ชายชราร่างสูงใหญ่ที่กึ่งกลางคือยอดฝีมือแถบมณฑลโอนามโอปักใช้ยากิมต่อที่เจี้ยดาบทองฝ่ามือเหล็กเฮียเจียไทย ยามนั้นประสานมือกล่าวว่ารบกวนทุกท่านรอนานแล้ว ในกลุ่มชนชาวผู้ลิ้มบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าเฮียใต้เฮียตกลงใจอย่างไรหรือ ดาบทองฝ่ามือเหล็กกล่าวเสียงทุ้มหนัก เรื่องนี้ผูกพันถึงโชคชะตาของวงยุทธจักรแถบโอ้น้ำโอ้ปากเราหูไม่กล้าตกลงใจโดยพละการกำลังต้องการหารือกับทุกท่าน พางสาวเท้าขึ้นเหลาชายชราเครายาวปลูกกลางคนตาเจิดจ้าและพวกล้วนตามติดอยู่ด้านหลังชนชาวผู้ลิ้มที่ชั้นล่างของเหลาพอเห็นเช่นนั้นพากันติดตามขึ้นเหลาไป ชั่วพริบตาที่ชั้นล่างเพียงหลงเหลือกี้กลางและสองเด็กชายหญิง